ครับ วันนี้ผมก็มารีวิวคาโก้ครับผสมน้ำให้ดูครับ สูตรนี้ไม่รู้ว่าใครใช้มั้งครับ แต่ผมใช้สูตรนี้ครับ ใส่ไปสักสามสี่ฝาครับ ผสมน้ำเข้าไป แล้วเราก็ใช้ผ้าแห้งครับ จุ่ม แล้วก็ขยี้ขยี้ขยี้ให้มันเข้ากันครับ แล้วเราก็บิดให้พอหมาดๆครับ แล้วก็ไปเช็ดที่ตัวรถครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆพี่ๆใช้แบบนี้มั่งไหมครับ นี่ครับ แล้วก็เช็ดเข้าไปครับ มันจะเงาครับ เรื่องเงานี่ยอมรับเลยครับ แต่ว่าเรื่องฝุ่นจับนี่มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ สูตรนี้ผมก็ใช้ประจำครับ เงาจริงครับสูตรนี้ เช็ดให้ทั่วๆครับ ทั่ว